สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกวีรพันธ์สมสุข ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพนทองอำเภอท่าลี่จังหวัดเลยนะครับ ครับ พันตำรวจโทเสน่ห์ลักวาด
ครับ
สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรโพนทอง
แล้วก็ ครับ
วันนี้จะมานำเสนอนะครับ
แปลงหลุมพอเพียง
หลุมพอเพียงตามโครงการของท่าน พลตำรวจตรีวรวัฒน์มะลิผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลยที่ท่านได้มอบนโยบายให้ทุกสถานีตำรวจ มีการทำหลุมพอเพียงเพื่อประโยชน์กับข้าราชการตำรวจที่อยู่ในแต่ละสภ.
มาดูแปลงที่ข้าราชการตำรวจที่ให้รับผิดชอบแต่ละหลุมพอเพียงนะครับหลุมพอเพียงมันจะประกอบไปด้วยมีไม้สูงไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินแล้วก็ไม้หัวใต้ดินนะครับที่จะต้องเอามาปลูกรวมกันเป็นเป็นหลุมเขาเรียกว่าหลุมพอเพียงนะครับในส่วนของสถานีตำรวจภูธรโพนทองพื้นที่มันจำกัดอย่างพวกไม้สูงเราเราก็มีอยู่แล้วเราก็ตัดออกไปนะครับเราก็จะเอาเฉพาะเป็นพวกไม้กลางไม้เตี้ยไม้เลี่ยดินไม้หัวใต้ดินนะครับเอามาปลูกรวมกันนะครับแล้วก็จะมีพวกต้นกล้วยนะครับจะปลูกทางทิศตะวันตกเพื่อเป็นพืชเป็นพืชพี่เลี้ยงการบังแสงแดดให้กับไม้เล็กๆนะครับแล้วในส่วนของหลุมพอเพียงนะครับเราจะเน้นเรื่องการ เรื่องการห่มฟางนะครับห่มฟางประโยชน์ของการห่มฟางก็คือว่าเมื่อสมมุติว่าตอนกลางคืนหรืออะไรอากาศเย็นนะครับมันจะมีน้ำใต้ดินหรืออะไรมันมันระเหยขึ้นมานะครับถ้ามาเจอกับ ฟางที่เราห่มไว้ห่มไว้มันก็จะทำให้ มีไอน้ำอะไรเนี่ยเกิดความชุ่มชื้นใต้ยังยังอยู่ใต้ หญ้านะครับใต้ฟางนะครับ มันจะทำให้ น้ำที่เราไม่ไม่จำเป็นต้องลดมากนะครับ มีไส้ดงไส้เดือนเข้ามา อยู่นะครับ มาทำให้ ดินมันพรวนพรวนดินพรวนอะไรขึ้นมามันทำให้ดินร่วนนะครับ อันนี้เป็นแปลงที่ผมรับผิดชอบเองนะครับ ก็จะมี พืชหลายอย่างอย่างพวก ผักชีจีน
เราสารแหน่
สะระแหน่นะครับอันนี้พวกเนี่ยอย่างอย่างผลผิด ตัวนี้ก็เป็นต้นต้นฝ้ายนะครับเป็นพืช สัญลักษณ์ของจังหวัดเลยนะครับต้นฝ้ายกำลังออกดอกแล้วครับฝ้าย ผลผิดของเราตัวนี้ก็อย่างลูกนี้ก็โตแล้วนะครับ มะเขือ ในในส่วนรั้วโดมของเรานะครับอันนี้เป็นเป็นพวกพืชไม้ไม้เลื้อยนะครับ อันนี้ก็กำลังขึ้นแล้วนะครับเป็นพวก บวบแตงกวาแล้วก็ถั่วนะครับ เราจะเน้นเรื่องการห่มฟางให้มันหนาๆเป็นหลักนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันจะทำให้กับการเก็บน้ำเก็บอะไรของฟางที่เราห่มไว้มันมันจะดีกว่าที่เราจะปล่อยทิ้งทิ้งไว้นะครับ
ผักกาดมะเขือเทศกะเพรามะเขือ ผักชี ผักหวานบ้านผักหวานป่าข้าวอมนะครับของท่าน ก็หลายอย่างครับอันนี้ผักชีลาวนะครับผักชีลาว ที่ของเราจะได้ประเทศลาวไปปลูกผักชีลาว
ลงมือทำไม่รีรอ ทำดีทำได้ทำเลย รวมพลคนโคกน้องนา คืนป่าให้แผ่นดิน
อันนี้ผักชีกำลังเพาะกำลังขึ้นครับ
ผักผักคะน้ากำลังโต ขึ้นมาได้สัก
อันนี้เป็นรั้วกินได้นะครับ ของน้องคิมมือกล้องนะครับ มะละกอกล้วยตัวนี้ก็กำลังออกผลผลิตหมดนะครับ พื้นที่ไหนว่างๆเราพยายามปลูกให้มันเต็มพื้นที่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมแปลงด้านหลังสถานีตำรวจภูธรโพนทองนะครับ
อยู่ด้านหลังของสถานีตำรวจ
ครับ
รวมพลคนโคกน้องนา คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน ตามคำที่พ่อสอน บนแผ่นดินบ้านเกิด พ่อสอนให้เราก่อ ในวิธีเพียงพอ พออยู่พอกิน คืนสู่บ้านเราเถิด โอ้เจ้านกพลัดถิ่น กลับมาฟื้นแผ่นดิน ตามแนวทางโคกน้องนา รวมพลคนโคกน้องนา คืนป่าให้แผ่นดิน ชีวิตพออยู่พอกิน ตามรอยทางของพ่อ ให้เราพออยู่พอกิน
คลิปของสถานีตำรวจภูธรโพนทองก็ขอ
ตามคำที่พ่อสอน
จบ การนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ